ผู้ใดอยากต้องการอยากเลี้ยงหนูเลี้ยงเลยเด้อค่ะเพิ่นการันตีเพิ่นมาจับให้สองรอบเลยจ้า
ครับ ครับไม่ถึงปีเนาะ
จ้า จ้ามาถึงปีจ้า
ก็
2-3 เดือนก็มาจับเดือนหนึ่งน่ะจ้า
3 เดือนจับเทือหนึ่งเอาง่ายว่ามีหนูจะมาเลย
จ้ามีหนูก็มาเลยบอกให้มีหนูโทรบอกเพิ่นเพิ่นก็มาจับให้เลยจ้า
ครับ สโลแกนขอแค่ท่านมีหนู เราจะมาทันทีนะครับ
จ้าจ้า
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สด สะอาด ถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.
อันนี้คือแกเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับผม บ้านแกก็จะอยู่ข้างหน้านะครับเป็นบ้าน ทรงยกสูงนะครับทุกท่าน
อืม
เหมือนอยุธยาแม่สวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับหรือเปล่า
จ้า
ค่ะ <chuckles>
มาเปิดอีกรายการหนึ่ง โอ้เครื่อง ยุคอันนี้เนาะ
จ้า
สวัสดีครับคุณแม่ครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มมาอีกฟาร์มที่2นะครับ EP ที่2นะครับคุณ
จ้า
พิกุลฟาร์มเนาะนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับคุณแม่ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
พี่กุลฟาร์มค่ะ
นะครับ
แก้วค่ะ
สระแก้วเหมือนเดิมนะครับฟาร์มที่2นะครับทุกท่านนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวจะให้แม่พิกุลนะครับพาชมหนูนะแต่ผมก็จะจับหนูเหมือนเดิมเดี๋ยวจะดูว่าหนู ตอนนี้ ขยายได้เท่าไหร่แล้วพ่อแม่
วันนี้มี12 13 14บ่อจ้ะ
ที่รอ
เรียนจะสอบจ้า
ให้จับเนาะนะครับผม
จ้า
โอเคนะฮะก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับไลฟ์สดยาวไปสี่บ่อไอ้สี่ฟาร์ม ฟาร์มที่5ก็คือแกหนูไม่มีเนาะนะฮะก็เราจะมา4ฟาร์มแล้วกันเนาะไปโอเคเดี๋ยวพาไปดูก่อน
จ้า
ไหนดูก่อน ดูก่อน ตัวนี้
นี่ตัวเล็กอยู่
ตัวเล็กอยู่ ตัวนี้ได้อยู่1กรง
ครับ
สองขึ้นหน่อยครับสอง ไป สาม
ดูห้องนี้ได้นะ
เป็นหนายของแล้ว
ขัดเอาจะได้เยอะบ้างจ้ะมันโอนมาเสมอ
กัดกันเนาะ เดี๋ยวร่วมหันร่องนะ
อืม
สี่ สี่ นี่จะหน่อยเนาะ ไม่ได้หนึ่ง เดี๋ยวรอ ได้ซี่กง เดี๋ยวค่อยรวมเอาพวกนี้มันย่อมได้อยู่ อันนี้
อยู่ทางเด็ด
มันจะออกป่ะนะ รอยมันจะออกได้ไหม
อยู่ทางในกับแม่ด้วยจ้ะ
อ๋อตรงนี้ก็มี
อยู่ทางในกับแม่สาม
ให้ดูหน่อย
เมื่อไหร่บ่บัวทำ
ผมบอกว่านี่ครับ สี่กรง
อันนี้เหรอคะแม่ อ๋อเลี้ยงแบบนี้
ไหน
นอนอยู่ฝั่งนู้น
ห้ากรง
นี่ไง
อยู่แต่นอกเลย
หกกรง หกกรง
ข้างนอกเลยจ้ะ
หกกรง
เมื่อไหร่วะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
ที่เต็มไปจ้ะ
7-8
โอ้มันอยู่ทางนู้น
7-8 ตัว
อืม
โอ้
7กรง อันนี้ดูแม่ แม่จะทำเล็กนิดเดียว <laughs> ทำเป็นช่องเลี้ยงหนูเนี่ย
หน่อยหน่อยพูด
<laughs>
หน่อยทำร่างเป็นพ่อโตตัวนี้
<laughs>
7กรงครับผม
7กรงนะคะ
ไปแม่ไปชั่งกรงก่อนนะ
หน้าบ้านเลย
ไปหน้าบ้านเลย7กรงไป เอามาตรงนี้เลยเนาะเนี่ย
โอ้รถมาสองคันเลยจ้ะ
รถสองคัน
รถสองคันเลยวันนี้นะ
ของแก่เนาะ เอาตั้งนี่ก่อน
เอาแม่เม่นมหาชนกป่ะจ๊ะน่ะเห็นปะแม่นปะ
ฮะ
มหาชนกปะ มะม่วง
แม่นค่ะ
เนาะ
สอง
เอาเดี๋ยวนะ
ครบยัง7ไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแล้วนี่ ดีป่ะ
ไปอีกเลย
ไปอีกเลยนะ
14เท่าไหร่ครับ 14.2 3 14.3 2
จ้ะ
14.3
4 7 6วะ
6ได้นี่
โอ้
อ๋อเอามาอีกแล้วนะ
เอาอีกกรงหนึ่งครับ
แม่พิกุลฟาร์ม
เดี๋ยวเฝ้าเขียน
อันนี้ลบออกเลย
หนูมัน คิดว่าสิ้นเดือนก็สิไข่อยู่ <laughs> นะมันมีหลายบ่อยู่หนูแม่
<laughs> ครับ
แม่นมาสิ้นเดือนก็สิ
จ้า
ผมเป็นหยัง
จ้ะ
7แล้วเท่าไหร่คะ16เลย
16.7ไปเรายาวไป
16.7
เราแนวจับไปให้น้ำ
คันแม่นเฮ็ดซำแม่ให้เป็น <laughs> แม่พวกไอ้เฮ็ดบ่เป็น
จ้า
อะไรก็ แม่คนละสอง แม่จับไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาชั่งข้างนอกเนาะ
อืม โอ้โห นี่บอลสีคุณแม่ สวยงาม
จับหนูเขา อย่าไปไกลเด้อ มันมักคักนะ
<laughs>
มันมักไม่เกี่ยมันเต่ามาแล่นอยู่
อืม กันมาซอยเนี่ย
อืม ใส่เป็น
ไม่ใส่ฉันเอาเนาะ
ไม่ใช่นะ
เห็นแต่อันขาวๆมันนึกว่าเป็นหนู
หนูอันแม่
เป็นปลา
ท่านเสียล่องเลี้ยงลูกก่อนล่องเบิ่งแหมมันสินั่นบ่
ป้า อ๋อเอาวิสัยแม่นี่บ่
ฮะ ฮะ
นั่นน่ะ
ก็มันสิเริ่มเลี้ยงลูกก่อนล่องเบิ่งมันเป็นจังได
เดี๋ยวเขาเรียนเลย
อ๋
ป้อนนม
อ
เป็นต่อมาป้อนนมมันเป็น
จ้ะ อันนี้หนูลูกป้อนคุณแม่เนาะนี่คุณแม่เอามาป้อนนมเองนี่
เอามาป้อนนม
จ้ะอันนี้หนูลูกป้อนเนาะอ๋อ อ๋อ โอ้ยทำไมตัวนี้ดูอ้วนจังเลยเนี่ยหืม
อืม ป้อนนม
เออ ลูกป้อน
ยังทุกมือ เดี๋ยวเป็นต่อก็มาป้อนนมแล้ว
อ่า เอาเพิ่นเอาแยกไว้
อืม เป็นหนูขุนให้มัน
จ้าให้มันเชื่องเนาะ
ขุนนะ
อืม เดี๋ยวหนูปิดไว้ก่อน โอ้ อ่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ พี่มงคลจะมาจับหนูแถวภาคกลางยังครับ มีไปนครสวรรค์นะพี่เดี๋ยวโทรหา โอ้ไอหลังบ้านคุณแม่แม่ปลูกผักเอง
จ้าปลูกผักเอง
อืม
ผักปลูกหญ้าให้หนู
ผักปลูกหญ้าให้หนู
ผักปลูกมะเขือ
อืม
ใส่
อืม อืม ปลูกผักเอง
กล้าโดนออกมาทุกตัวนะ
ที่หน่วยมัน
โห สวนผักสวนครัว
ตัวเลี้ยงไก่พันไข่ด้วย
เอาไก่แม่ไหนจ๊ะ
นี่จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
เลี้ยงหนูแล้วก็เลี้ยงไก่
จ้ะ
ไก่ไข่ใช่ไหมแม่
ไก่ไข่พอได้กินจ้ะ
อืม นี่ไงมีไก่ด้วย อ่า โอ้โห อืมอันนี้เก็บได้เอาแม่ไปไหนละ
โอ้ยจับแล้วไปจับกันละ สร้างได้เนี่ย รถติดรถสร้างได้เนี่ย ขนาดของสร้างนะ
ของซ้าย
อืม เลย
จับเลย จับเลยทำไง
ก็ยังหลงก็ จับมาส่ง
จับกันเลย
ไป นี่เลยอันนี้เลยป่ะชัดป่ะ
ได้ครับ
โอเคครับผมยืมก่อนเด้ออย่าไปจับทางอื่น
ของอาดุลจ้าบ่แม่นบ่จ้ะพูดของแม่
บอก โอเคครับผมคุณแม่นะครับคือตอนนี้แต่ก่อนลง10ชุดนะการันตีแล้วซื้อขั้นต่ำ50กิโลต่อรอบนะครับ
จ้ะ
โอเคโอเคไหมแม่ผมมารับซื้อรอบนี้
โอเคค่ะ
โอเคเนาะนะฮะ แนะนำหน่อยท่านใดอยากเป็นทีมงานอยากเลี้ยงหนูบอกท่านผู้ชมเนี่ยฟาร์มนี่
จ้า ผู้ใดอยากต้องการอยากเลี้ยงหนูเลี้ยงเลยเด้อค่ะเพิ่นการันตีเพิ่นมาจับให้2
ครับ
รอบแล้วจ้า
ครับไม่ถึงปีเนาะ
จ้า จ้ามาถึงปีจ้า
ก็
2-3 เดือนก็มาจับเดือนหนึ่งน่ะจ้า
3 เทือนจับเทือหนึ่งเอาง่ายว่ามีหนูจะมาเลย
จ้ามีหนูก็มาเลยขอให้มีหนูโทรบอกเพิ่นเพิ่นก็มาจับให้เลยจ้า
ครับ สโลแกนขอแค่ท่านมีหนู เราจะมาทันทีนะครับ
จ้าจ้า
โอเคนะครับสุดท้ายนะครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มขอตัวลาไปกับคุณแม่
พี่กุลจ้า
พิกุลฟาร์มนะ สำหรับ YouTube ก็อีกฟาร์มนี้เป็น EP ที่2นะครับต่อไปก็เป็น ฟาร์มที่3เนาะนะฮะ
จ้า
ของพี่วุฒินะครับผมโอเคครับสำหรับ YouTube ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้สำหรับ TikTok Facebook ก็ยังไลฟ์สดอยู่ต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ เยี่ยมหน่อย โอเคบาย เอา
บาย ตอนนี้บอกจะข้ามเป็นลูก
จะเข้าด่างไหม เจอตำหนิพ่ออย่าลงมา
ไปแม่เฮา
โอ้ยยกเงินยากยากโอ้ย
ยากยากไปทำกันนี่
มันขวางมันประตูมันแคบนี่ไหม
แม่เขาต้องจับใส่กันใช่ไหม
อืม
จับใส่กันหรือจับใส่เนื้อยางตามดักนี่
ไปแม่เดี๋ยวผมพาจับ ผมพาโยกไปนี่
เว้ยมันจะกัดมือวะล่ะ
กัดได้ต้องกัดตลอด
มันต้องฉีดยามานะ ใส่บัวได้ใส่ถุงมือนะเนี่ย
ไปรถ
นะ
ไปรถ
เนี่ยวะ
มดกัดดอกมันจะของดอก
ไอ้ <laughs> อีกสองโกงค่ะ
ครับแม่ทางนี้
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สด สะอาด ถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.